กิจกรรมเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง เป็นสถานศึกษาของรัฐ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำปาง ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หมู่ สิบสอง ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง มีบทบาทหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง จัดและบริการการศึกษา รวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบใหม่ ซึ่งเน้นความรู้และประสบการณ์จริงนอกห้องเรียนในมิติของแบบจำลอง นิทรรศการห้องสมุด พิพิธภัณฑ์สัมมนา แก่นักเรียนนักศึกษา ทั้งในและนอกระบบโรงเรียนและประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ สอง วิจัยและพัฒนาหลักสูตร กิจกรรมการเรียนรู้สื่อ และออกแบบกระบวนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ รวมทั้งเผยแพร่และให้บริการวิชาการด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ในพื้นที่รับผิดชอบ สาม สร้างกระบวนการการมีส่วนร่วม ในการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม กับภาคส่วนต่างๆ รวมทั้งการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นและชุมชน ในพื้นที่รับผิดชอบ สี่ ปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา ในการส่งเสริมและพัฒนาสมรรถนะบุคลากร ห้า ปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรืออธิบดีมอบหมาย กิจกรรมเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ กิจกรรมเยี่ยมชมฐานนิทรรศการภายใน โรงเรียนอัยยศิริ วันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย ครู จำนวน เจ็ด คน และนักเรียน จำนวน สี่สิบสอง คน กิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมจิตอาสา เนื่องในวันปิยมหาราช วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ โรงเรียนจักรคำคณาทร ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบไปด้วยครู จำนวน สอง คน และนักเรียน จำนวน สามสิบหก คน ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ